อืม บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณ ตีห้า แปดนาที เรากำลังจะออกไปวิ่งกัน นี่บรรยากาศหน้าบ้าน ยังไม่สว่าง วันนี้นะคะ เช้าตอนตีห้า ลูกชายบอกว่า ดาวมันจะเรียงตัวกันวันนี้ วันที่ยี่สิบสี่นี่ไง เฮ้ยเรียงกันด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหนมันเรียงตรงไหน เออแต่มันก็เรียงนะ แต่กล้องอาจจะไม่เห็นนะ มันจะเรียงนู่น อันนู้นดาว อันนี้พระจันทร์ จะมีสี่ดวงอ่ะที่มันเรียงตัวกัน แล้วก็จะมีหยิบย่อยๆ เขาบอกให้มาดู ดาวเรียงตัวกัน ตอนตีห้า วันที่ยี่สิบสี่นะทุกคน นี่ กล้องของเราอาจจะ <laughs> ไม่ถึงดวงดาวก็เห็น พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ยังดี โอ้ทำไมฟ้าแลบๆ เช้านี้ที่อ่างประแสนะคะ ตอนนี้เวลา ดูนาฬิกาก่อน เอา เวลาตีห้ายี่สิบเอ็ด นี่เช้านี้ที่อ่างประแสเหมือนเดิม เรามาซ้อมวิ่งกัน สวัสดีค่ะ พบกับช่องพ่อดาแม่เพลิน Family วันนี้เราก็จะมาซ้อมวิ่งที่อ่างประแสกันนะคะ มาสองคนเหมือนเดิม อืม รายงานตัว นี่ โอ้ มีฟ้าแลบด้วย ฝนจะตกไหมเนี่ย วันนี้จะมาซ้อมวิ่งหลังจากที่ ไม่ได้วิ่งมานาน ตั้งแต่ไปวิ่งที่โรงเรียนครั้งก่อนก็ ไม่ได้วิ่งเลย วันนี้จะมาซ้อมวิ่งเพราะว่า สมัครวิ่งไว้แล้วสิบกิโลนะคะ ก็เลยมาซ้อมสักหน่อย โอเค
อ้าวซ้อมซ้อม กิโลแล้วนะ
สองโลกว่า
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ซ้อมเพื่อ สิบเค น่าจะเพจห้านะเนี่ยแลดูแล้วเนี่ย มองดู
หก สี่ศูนย์
ไปเพจไหนก็เพจให้ได้ห้าโล ดูดิ แม่วันนี้แม่ซ้อม นาฬิกากามิน ห้าโลจะได้กี่นาที วันนี้ วันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้แม่มาจับ ยี่สิบสี่ เดือนหก หกห้า แต่จะใส่นาฬิกากามินครั้งแรก ดูจะจับเวลาแม่ได้ เวลาเท่าไหร่ เอากี่กิโลแม่ โอเค ดู วันนี้ เรามาดูกันว่าแม่จะได้ กี่นาที ทำเวลากี่นาทีวิ่ง ห้าเค นี่ก็สี่โลกว่าแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะวกกลับมาอีกหน่อย ยอมเหนื่อย
เก้าสิบห้า
อีกห้าเมตร อัดเลย เต็มที่เลย อีกนิดเดียว นะห้าโลแล้ว คนชนะมามา นี่ไง ลงมาแล้วบันทึก เอาบันทึก
เดินก่อน
โอเคครบห้าแล้ว
แดดขึ้นแล้ว ถึงแล้ว ห้าเค นี่ วันนี้เรามาซ้อม ขอพักก่อนดูบรรยากาศไปก่อน ซ้อมวันแรกห้ากิโลก่อน ห้ากิโลก็แทบอ้วก
ไปรถแล้วนะ รอที่รถ
เออ เราจะมาดูผลการวิ่งกัน <laughs> วันนี้วิ่ง ได้เท่าไหร่สุดชีวิตแล้ว
เนี่ยห้าจุด
เช้าวันนี้สุดชีวิตแล้ว
เดี๋ยวหมุน
เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วมีแต่ช้าลง อ่ะเท่าไหร่พ่อ ห้า
ก็เนี่ยไม่มี ห้าเค
ไหน
เดี๋ยวเนี่ย อ่างประแส เวลา
สามสิบสอง
จุดห้าสี่
จุดห้าสี่
ห้าจุดศูนย์สอง
น่าจะ
แคลอรี่การก้าวหกจุดสามสาม
นี่เหรอเพชรเหรอ
อือฮึเพจหกสาม
ไม่มีเพชรห้า
โอเค
เนี่ยสุดชีวิตแล้วนะ
อือฮึ ดูดิระดับหายใจโซนสี่
เป็นไง
หัวใจแม่โซนสี่
เป็นยังไงอ่ะ
ก็ยังไม่ถึงขีด
แดงเหรอ
สูงสุด อืม
ยังได้อีกเหรอ
ยังได้ แรงยังออกมาได้อีก
โอ้
หัวใจยังเหลืออยู่
หัวใจ
เวลาโซนหัวใจ
อ๋อสีส้มไหม
โซนสี่เลยอ่ะแม่
แล้วมันดีไหมอ่ะ
ก็ถือว่า เกือบเต็มร้อยอ่ะวิ่งเกือบเต็มร้อยแล้วอ่ะ
เหรอ
ใช่
ยังได้เพจห้าอยู่ใช่ไหม
อือฮึถ้าถ้าใจอัดออกไปอีกได้น่าจะได้
<laughs>
คิดว่านะ
อาจออกอะไร ห้าโลสุดท้ายก็อยากจะเดินแล้ว
หยุดแล้ว
สุดๆแล้ว
ก็นี่ซ้อมเขาเรียกว่าซ้อม
เรียกสุดๆแล้วเนี่ย
วิ่งจริงสิบโลนะ
<laughs> ไม่เป็นไรก็ไปให้ถึง เพจเจ็ดเพจแปดก็ว่ากันไป
เดี๋ยวพ่อจะวิ่งร้อยเมตรลองดูเวลาพ่อดู
เออ
เอาเลยโทรศัพท์ไปวาง
หกจุดเท่าไหร่นะหกจุดสามสามเหรอ
หกสามสาม
วันนี้ก็วิ่ง เอานาฬิกากามินของพ่อมาวิ่งครั้งแรกนะคะ วัดว่า เราจะวิ่งได้เพจอะไรแล้วก็วิ่ง ได้เวลาเท่าไหร่ เพราะว่าวิ่งแต่ละครั้งก็ไม่เคยแบบจับเวลาเพราะว่าไม่มีนาฬิกา วันนี้ก็เลยขอยืมพ่อ แล้วก็วิ่งเต็มที่นะวันนี้ คือวิ่งเต็มที่ไม่เหมือนแบบวิ่ง ซ้อมปกติอยากรู้ว่า เราจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะคะ โอเค สุดแล้ววันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะซ้อมไปเรื่อยๆเผื่อจะมีเพิ่มมากกว่านี้แบบ แรงวิ่งเร็วมากกว่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มาจบคลิปก่อน
ก็นี่ไงจบตรงแดดขึ้นพอดีอ่ะ จบตรงพระอาทิตย์ขึ้นพอดี
โอ้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ กี่โมงแล้ว
หกโมง
โอ้ตอนนี้หกโมงสี่นาทีนะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเราต้องมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วล่ะถ้าจะวิ่งสองรอบอะนะ
อือฮึ
เนี่ย <laughs> ดูสิ โอเค
โอ้ยแดดออกแล้วแม่
อ่ะ อืม วันนี้นะคะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้โอ้พระอาทิตย์แยงตา ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ร้อน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย